แอน จักรพงษ์หรือแอน JKN เจอดราม่าแล้ว เหตุพูดเรื่องเซ็กโจ๋งครึ่มกลางรายการสด แถมยังพาดพิงอดีตนางงามจักรวาลแรงมาก ชี้ไม่ควรโยงไม่ให้เกียรติผู้หญิงด้วยกัน กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาซะแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่นักธุรกิจสาวข้ามเพศพันล้าน แอน จักรพงษ์หรือแอน JKN ได้เปิดใจเรื่องความรักแบบสดๆ ในรายการแฉ ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าแบบไม่มีกั๊ก มีทั้งคบผู้ชายที่เดียว 4 คน ให้อยู่คนละบ้าน พูดถึงเรื่องเซ็กกับนายแบบ คลินต์ บอนแดส ซึ่งดีกรีเป็นแฟนเก่าของ Miss Universe 2018 พร้อมเผยสาเหตุตัดสินใจเทหนุ่มคนนี้แบบแซ่บมาก ทั้งนี้เมื่อไปส่องคอมเมนต์ในโซเชียลพบว่าหลายคนรู้สึกไม่โอเคกับการที่แอน จักรพงษ์พูดเรื่องเซ็กแบบโจ๋งครึ่มกลางรายการสดแบบไม่มีการตัดหรือเซ็นเซอร์ใดๆ ซึ่งบางคนก็มองว่าไม่เหมาะสม ซ้ำยังมีการพาดพิงถึงแฟนเก่าของคลินต์ บอนแดสอีกหลายเรื่อง ทั้งประเด็นที่ถูกถามว่าแย่งแฟนของ Miss Universe มาจริงไหม แล้วแอน จักรพงษ์ก็ตอบว่าถ้าตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง เล่าว่าผู้ชายชอบถ่ายเซ็กเทป ผู้หญิงในชีวิตเขาตนเห็นคลิปมาหมดแล้ว นอกจากนี้ยังพูดถึงสาเหตุที่เลิกกับนายแบบหนุ่มว่ามีเรื่องเซ็กเยอะเกินไป แล้วยังพาดพิงถึงแฟนเก่าของผู้ชายอีกรอบว่าด้วยเรื่องเซ็กที่ผู้ชายเคยเล่าให้ตนฟัง ซึ่งหลายคนมองว่าไม่ควรพาดพิงถึงบุคคลที่3 โดยเฉพาะแฟนเก่าของผู้ชาย เพราะไม่เกี่ยวกันแล้ว ดูเป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิงคนอื่น และสงสารว่าทำไมถึงกล้าพูดได้ขนาดนี้ สงสารเคสที่ถูกโยงไม่เลิกขณะที่นกยลดา มิสอัลคาซาปี 2548 ที่ต่อสู้เรื่องสตรีข้ามเพศมาเยอะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า ถ้าฉันเป็นข้ามเพศ รวยพันล้าน จะเอาเงินซื้อสสและสวให้ได้นางสาว กลายเป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งของผองชน ถ้าฉันรวยจะไม่จกตาประชาชนเงินซื้อทุกอย่างได้หมดแหละ แน่จริงก็ซื้อสิ แฮชแท็กแฉ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ